กินทานข้าวเหนียวร้อนๆเนาะ กินกับข้าวสวยก็ได้ยายไม้คั่วพริกลงไปด้วยนะคะเพื่อนๆใส่พริกลงไปด้วย รสชาติก็จะออกเอ่อ เปรี้ยวๆนะเพื่อนๆเนาะเปรี้ยวๆเค็ม สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ยายไม้จะมา คั่วส้มไข่ปลานะคะเพื่อนๆอันนี้คือส้มไข่ปลาเนาะที่เขาทำเลย ยายไม้จะเร่งไฟหน่อยนะ ทอดให้เขาสุกเลยเพื่อนๆสุกนะคะทุกคน ปลานี้จะเป็นปลาน้ำโขงนะคะเพื่อนๆมันจะหากินได้แค่ปีละครั้งแค่นั้นแหละค่ะ เนาะทานกับแตงกวากับ มะเขือด้วยนะคะเพื่อนๆวันนี้แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ เออ ยายไม้จะเร่งไฟหน่อยนะ ทอดให้เขาสุกเลยเพื่อนๆ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ยายไม้จะมา คั่วส้มไข่ปลานะคะเพื่อนๆอันนี้คือส้มไข่ปลาเนาะที่เขาทำ เขาจะใส่เนื้อปลาลงไป เขาจะซอย ทุกคน ส้มปลาส้มไข่ปลานี่เขาก็จะเอา ไข่ปลามาผสมกับเนื้อปลาแล้วก็เขา แข็งเนาะ ต้องผสมกับเนื้อด้วยนะคะเนื้อปลาเนาะ จะสุกแล้วจะสุกแล้วนะ กินทานข้าวเหนียวร้อนๆเนาะ กินกับข้าวสวยก็ได้ยายไม้คั่วพริกลงไปด้วยนะคะเพื่อนๆใส่พริกลงไปด้วย ปิดแก๊สแล้วเราก็จะใส่ ในถ้วยนะคะเนาะ ทุกคน กินได้แค่ปีละครั้งนะคะเราก็คั่วให้สุกเนาะ เพราะว่าเขาจะผสมเนื้อปลานะเนื้อเขาก็คือจะอร่อยมากเลยนะเนื้อปลาแล้วก็เขาก็ ทำเป็น ส้มไข่นะคะส้มไข่ แต่ว่าเราจะมาทอดให้สุกนะคะเพื่อนๆทอดให้สุกเลย ยายไม้จะเร่งไฟหน่อยนะ ทอดให้เขาสุกเลยเพื่อนๆจะทำ ใส่ข้าวใส่ น้ำตาลใส่ผงปรุงรสเนาะค่ะเนาะ เขาก็หมักไว้ประมาณสามคืนนะเพื่อนๆ สุกแล้วนะคะยายไม้ก็จะปิดแก๊สแล้วนะเพื่อนๆแล้วก็เขาก็ทำเป็น ส้มไข่นะคะส้มไข่ แต่ว่าเราจะมาทอดให้สุกนะคะเพื่อนๆทอดให้สุกเลยคน กินได้แค่ปีละครั้งนะคะเราก็คั่วให้สุกเนาะ เพราะว่าเขาจะผสมเนื้อปลานะเนื้อเขาก็คือจะอร่อยมากเลยนะเนื้อปลาแข็งเนาะ ต้องผสมกับเนื้อด้วยนะคะเนื้อปลาเนาะ จะสุกแล้วจะสุกแล้วนะ ต้มไข่ปลาคั่วแล้วเพื่อนๆ หอมน่าทานไหมคะ ทานด้วยกัน ปิดแก๊สแล้วเราก็จะใส่ ในถ้วยนะคะเนาะ คน กินได้แค่ปีละครั้งนะคะเราก็คั่วให้สุกเนาะ เพราะว่าเขาจะผสมเนื้อปลานะเนื้อเขาก็คือจะอร่อยมากเลยนะเนื้อปลา ต้มไข่ปลาคั่วแล้วเพื่อนๆ หอมน่าทานไหมคะ ทานด้วยกัน ทานกับข้าวเหนียวร้อนๆนี่คืออร่อยมากเพื่อนๆต้มไข่ปลานะคะ นี่ยายมาจะทานคู่กับสุกแล้วทุกคนจริงๆแล้วไข่ปลาสุกแล้วแหละแต่ว่าเนื้อเขาเนาะ ทำให้เนื้อเขาสุกนะคะ เออ ยายมาจะเร่งไฟหน่อยนะ ทอดให้เขาสุกเลยเพื่อนๆ ทำแบบนี้นะคะทุกคน เราต้องใส่ไข่ฟองหนึ่งนะเพื่อนๆ เพราะว่าถ้าเราไม่ใส่ไข่แล้วเขาจะ สุกแล้วนะคะยายไม้ก็จะปิดแก๊สแล้วนะเพื่อนๆเขาจะใส่เนื้อปลาลงไป เขาจะซอย เขาจะใส่เนื้อปลาลงไป เขาจะซอยแข็งเนาะ ต้องผสมกับเนื้อด้วยนะคะเนื้อปลาเนาะ จะสุกแล้วจะสุกแล้วนะสุกนะคะทุกคน ปลานี้จะเป็นปลาน้ำโขงนะคะเพื่อนๆมันจะหากินได้แค่ปีละครั้งแค่นั้นแหละค่ะ น้ำมันร้อนแล้วนะคะ เพื่อนยายไม้จะเอาไข่ลงเนาะ ใส่ไข่ไปก่อนนะคะทุกคน ผ่อนไฟนิดนึงเนาะ ทานกับข้าวเหนียวร้อนๆนี่คืออร่อยมากเพื่อนๆ ต้มไข่ปลานะคะ อืมยายไม้จะทานคู่กับ จะสุกแล้วทุกคนจ้า หอมจังเลยหอม คั่วเนาะ จะว่าทอดก็ไม่ใช่หรอกคั่ว คั่วให้เขาสามคืนกะว่าเขาสุกแล้วเขาก็ ใกล้จะมามีไข่ผสมกับเนื้อปลาด้วยนะคะเพื่อนๆ บ้านยายไม้เรียกปลาอิตุนะคะเนาะแต่ว่าที่อื่น คน กินได้แค่ปีละครั้งนะคะเราก็คั่วให้สุกเนาะ เพราะว่าเขาจะผสมเนื้อปลานะเนื้อเขาก็คือจะอร่อยมากเลยนะเนื้อปลา สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ยายไม้จะมา คั่วส้มไข่ปลานะคะเพื่อนๆอันนี้คือส้มไข่ปลาเนาะที่เขาทำสุกนะคะทุกคน ปลานี้จะเป็นปลาน้ำโขงนะคะเพื่อนๆมันจะหากินได้แค่ปีละครั้งแค่นั้นแหละค่ะสุกเลยทุกคน จริงๆแล้วไข่ปลาสุกแล้วแหละแต่ว่าเนื้อเขาเนาะ ทำให้เนื้อเขาสุกนะคะ น้ำมันร้อนแล้วนะคะ เพื่อนยายไม้จะเอาไข่ลงเนาะ ใส่ไข่ไปก่อนนะคะทุกคน ผ่อนไฟนิดนึงเนาะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ยายไม้จะมา คั่วส้มไข่ปลานะคะเพื่อนๆอันนี้คือส้มไข่ปลาเนาะที่เขาทำสุกแล้วทุกคน จริงๆแล้วไข่ปลาสุกแล้วแหละแต่ว่าเนื้อเขาเนาะ ทำให้เนื้อเขาสุกนะคะ น้ำมันร้อนแล้วนะคะ เพื่อนยายไม้จะเอาไข่ลงเนาะ ใส่ไข่ไปก่อนนะคะทุกคน ผ่อนไฟนิดนึงเนาะ มีแตงกวามะเขือเนาะแล้วก็มีพริกด้วยนะเพื่อนๆ มีแตงกวามะเขือเนาะแล้วก็มีพริกด้วยนะเพื่อนๆ ปิดแก๊สแล้วเราก็จะใส่ ในถ้วยนะคะเนาะ ต้มไข่ปลาคั่วแล้วเพื่อนๆ หอมน่าทานไหมคะ ทานด้วยกันสุกนะคะทุกคน ปลานี้จะเป็นปลาน้ำโขงนะคะเพื่อนๆ มันจะหากินได้แค่ปีละครั้งแค่นั้นแหละค่ะ นี่เขาจะใส่เนื้อปลาลงไป เขาจะซอยเพื่อนๆ ซอยเนื้อปลาใส่ไปด้วยเนาะ เพราะว่าถ้าถ้าเราทำแต่เอ่อเอาไข่มาทำส้มเปล่าๆนี้ เขาจะแข็งนะทุกคน เออ มันจะเค็ม อร่อยค่ะ อร่อย อืม สุกแล้วยังเนาะ สุกแล้ว เค็มเกินไปเนาะ เขาจะทำกันแบบนั้นนะคะทุกคน ถ้าเราไม่ทำเค็มแล้วเขาจะจะเสียเนาะ อันนี้คือเนื้อปลาผสมกับไข่เนาะ เขาจะใส่เนื้อปลาลงไป เขาจะซอย สามคืนกะว่าเขาสุกแล้วเขาก็ ใส่เค็ม อร่อยค่ะ อร่อย สุกแล้วยังเนาะ สุกแล้ว สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ยายมาจะมา